สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผมเว็บครับ อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened อ่าตอนนี้เราอยู่บนเรือท่องเที่ยวนะ มันจะพาเราท่องทั่ว map ครับ แล้วก็นี่นะ สามารถขึ้นได้ตรงท่าเรือนั้นครับ ไม่รู้ว่าเป็นอัปเดตมาตอนไหนนะ แต่แปลว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ผมก็เพิ่งรู้จากเพื่อนเหมือนกันครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้พามาดูเรือท่องเที่ยวนะ เราพามาดู deck ใหม่ครับ ที่ผมไม่เคยเล่นลงช่องเนาะ แต่ว่าถ้าเคยดูช่องอื่นมาหรือเคยเล่นเกมนี้นะก็น่าจะเคยเจอกันหมดแล้วครับ อย่าง deck Harry Potter เนาะ เป็น deck spell deck อีกอีก deck หนึ่งเหมือนกับ deck เฮอร์ไมโอนี่เนาะเน้น spell card ครับ เพราะความสามารถเนี่ยก็คือเพิ่มความสามารถให้กับ spell card ที่มีค่าร่ายตั้งแต่ สาม หรือต่ำกว่าครับ โดยความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาก็คือทำ damage ได้แรงขึ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์หรือก็คือแทบจะครึ่งหนึ่งแหละครับ แล้วก็ heal แรงขึ้นอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะอ่าถ้าเป็นการ์ด heal ครับ ดังนั้นเราก็จะมา combo กับการ์ดค่าร่ายต่ำๆที่เก่งๆเนาะอย่าง Nebulus ครับ Broomstick กับ Oppugno Expulso แล้วก็ Infestus ครับ รวมถึงการ์ดที่แรงๆอย่าง Bewick Snowball แล้วก็ Expelliarmus ครับอ่าซึ่งเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรคาถาที่แฮร์รี่พอตเตอร์เก่งที่สุดเนาะซึ่งผมว่าเกมเขาน่าจะสร้างมาคู่กันครับ แล้วพอเรามีการ์ด spell ค่าร่ายต่ำๆวนได้เร็วๆแบบนี้เนี่ย ผมก็เลยเอา T-Head Puppy มาด้วยนะ T-Head Puppy ความสามารถก็คือค่าร่าย สิบสี่ เนี่ย จะลดลงทุกๆ หนึ่ง ครั้งในการใช้ spell card ครับ ก็คือร่าย spell หนึ่ง spell ค่าร่ายลดลง หนึ่ง เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราร่ายถึง สิบสี่ เนี่ย เราก็จะสามารถเรียกเจ้าตัวนี้ออกมาได้โดยเอ่อเสียแค่ศูนย์ mana ครับ เรียกฟรีเนาะ แล้วพอเราไม่มีการ์ด summon เลย ผมก็เลยเอา companion มาเป็นตัวแทงค์ครับ ก็คือกอมเนาะ แล้วก็รอนวิสลีย์ครับมาแทงกลางเกม ส่วนมิโนวามักกะนาเกาเนี่ยเอามาเป็นเอ่อการ์ดทำ damage ท้ายเกมนะ เพราะว่าเวลาเรียกมักกะนาเกามาเนี่ยอีกฝ่ายจะโดนทำ damage ได้แรงขึ้นครับ คือพอเราเรียกมักกะนาเกามาแล้วเราก็เอ่อสแปมการ์ด damage เราใส่เขาเนาะเขาก็จะโดนแรงขึ้นไปอีกครับ อะไรประมาณนั้นนะ มาดูกันว่าใน rank Grandmaster ผมจะเล่นได้ไหมนะ เพราะว่าจริงๆแล้วการ์ดไอ deck เนี่ยมันก็เป็น deck ที่ค่อนข้างเก่งครับ แต่ว่าก็อาจจะสู้กับ deck meta ค่อนข้างยากเนาะเออเพราะว่า deck meta มันก็ต้องเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับโอ้เจอกับ สิบเอ็ด win streak ครับ เป็นคนญี่ปุ่นด้วย เวลาเจอคนญี่ปุ่นเนี่ยห่วงอยู่ สอง เรื่องนะ คือเลเวลการ์ดครับ นั่นแหละเวลสิบเอ็ดเวลสิบครับ เต็มไปหมดนะ กับของผมเวลเก้าครับ กับเรื่องที่ สอง คือ ping นะ เออ ผมเปิดบีวิทไปเลยครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนระวังบีวิทเท่าไหร่นะ
Oppugno. Expelliarmus.
เดี๋ยวเคลียร์คาซันด้าเขาก่อนครับ
Inflatus. Nimbus two thousand. Thunderstorm.
อุ้ยไม่ตายคาซันด้าอึดมากครับ
Monster Book.
โอเค ไม่เป็นไรนะ
Oppugno.
Expulso.
โลภได้ไหมให้โดนคู่ เอาได้ด้วย
Niffler. Expelliarmus. Oppugno. Inflatus. Obscurus.
เฮ้ย เหมือนเขารู้ครับ
We're in this
แต่ว่าไม่เป็นไรนะ
Oppugno.
ยังไม่เป็นไรครับ
Sorry, mate. I'm done for.
เขาใช้ฟูซิโอไปแล้ว งั้นผมก็เรียกทีป๊อปปี้เฮดครับวิ่งไปฮะ
Just another exam.
Nebula. Bewitched snowballs.
โอ้โห ปล่อยสวนกันพอดีครับ อันนี้จังหวะเราไม่ค่อยดีนะ แบบนี้
Atmosphere charm. Expulso.
Oh, this isn't what the book said.
Inflatus. Oppugno. Obscurus. Bewitched snowballs. Thunderstorm. Oppugno.
ผมมองว่าเรายังพอได้นะ อาจจะยังพอไหวครับ
Nebula.
ถ้าช็อตนี้เรายังไม่ตาย อ่ะ น่าจะตายแล้วครับอย่างนี้ โอ้ย การ์ดเลเวลต่างกันเกินไปนะ แล้วก็เขาปล่อยจังหวะตรงกับเราเป๊ะๆทุกครั้งเลยครับ น่าเสียดายนะ แต่ไม่เป็นไร ไปดูกันต่อครับ เพราะอย่างน้อยก็ได้เห็นคอมโบคอมโบอะไรอย่างงี้เนาะ เออเจอกับชื่ออีซุสครับ อีซุสแหมตั้งชื่อมาซะ ไม่น่าอ่านเลย
Bewitched snowballs.
นะครับ เปิดไปด้วยบีวิทนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อย ไม่ค่อยหลบกันอยู่แล้วครับ
Monster Book. Thunderstorm.
เลือกกอมมาแทงหน่อยนะ
Expelliarmus. Inflatus.
อ่า โอเคครับ เขาเสียค่าได้ฟรีนะแบบนี้
Magical move.
Bewitched snowball.
อุ้ย เขาเดินพอดีครับ
Expulso.
เออเรา cancel ได้นะ
Oppugno.
โอเค กอมได้เหยียบสองครั้งนี่คุ้มแล้วนะครับ ถือว่าคุ้มแล้ว
Antipodean Ocelot. Monster Book.
จริงๆผมอยากยิงมังกรมากกว่าแต่ไม่เป็นไรครับ
Inflatus.
เขาเป็นเด็ก อ๋อ เด็กไอ้นี่เนาะ
If we work together,
Just another exam.
all right, everyone. We're in this together now.
Nebulous. Expulso.
Sorry, mate. I'm done for.
Oppugno.
Fantastic Bow! Cornish Pixie!
Oh, this isn't what the book said.
โอเค ครับ อย่างนี้ไม่ค่อยดีนะ เอาอันนั้นออกก่อนครับ แล้วก็เคลียร์ไปนะ
Three-headed dog.
Monster
Expulso.
เฮ้ย เขาโชคดีจังแล้ว
Bewitched snowballs. Oppugno.
Magical Moon!
Expelliarmus.
Thunderstorm!
Nebulous. Expulso.
Incendio!
Stand back. Inflatus. Bewitched snowballs. Shall we begin? Oppugno.
Antiquarian Ocelot!
Failure? Oh my. Expelliarmus.
Fantastic Bow!
Expulso.
Monster
นี่เราได้เปรียบเขามากๆแล้วครับ
Inflatus. Bewitched snowballs.
เรียบร้อยนะ โบลิ่งเฮสไตล์ไปเลยครับ เข้าหัวนะ มันแรงมากนะ เด็คแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย แต่ข้อเสียก็คือนั่นแหละครับ มันไม่มีมอนตัวใหญ่ๆ มาแทงให้หรืออะไรเงี้ย แล้วก็ spell เนี่ยค่อนข้างจะ เรียกว่าอะไรอ่ะ คือ spell ที่แรงเนี่ยมันสามารถใช้มอนบังได้ครับ อ่า เหมือนที่เห็นในเกมแรกเนาะ ผมจะใช้ Snowball เนี่ยเขาไล่ไอ้หนังสือมาพอดีอะไรเงี้ย มันโดนบังได้ครับ
Bewitched snowballs.
เนี่ย Snowball แล้วก็ไอ้อันนี้ก็โดนบังได้ครับ
Inflate!
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วนะ เอ่อ
Expelliarmus!
มันก็ยังมีการ์ด summon อะไรเงี้ย ที่แบบดีๆครับ
Expulso!
All right, everyone. We're in this together now. Expulso.
Stupefy! Bewitched Snowball!
Oppugno.
เอาอันนี้เขา เล็งผ้า
For me.
เฉยๆนะไม่เกี่ยวกับผมนะ
Good luck.
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
Calvary.
Bewitched snowballs.
อืม เดินไม่ทันนะแบบนี้
Expulso!
Expelliarmus.
Nebula.
ใช้ทำไมอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ทำไมนะ
Bewitched Snowball!
อุ้ย โดนบ้าง
Inflatus. Expulso. Oppugno. Nimbus two thousand.
น่าจะเป็นเด็กเดียวกันครับ
Expelliarmus!
อย่างนี้ แน่นอนแล้วเนาะ
Stupefy!
Expelliarmus.
เหมือนเขารีบใช้การ์ด มากเกินไปนะผมว่าเขาใช้ไม่โดนเราหลายดอกแล้วครับ
All right, everyone. We're in this together now.
I'll protect you.
Inflatus. That's not how you play wizard's chess.
Expulso!
Expulso.
Inflatus.
โอเค
Bewitched snowball.
อันนี้ก็ดีครับ แต่ว่าไม่ดีตรงที่ว่า
Ooh, that was
Three-headed dog.
เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ
at all.
เราอยู่ใกล้นะ พอเราอยู่ใกล้เนี่ย
Bewitched Snowballs.
ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ครับ
Expulso! Inflatus.
Stupefy.
นี้เขาโดนผมอีกการ์ดเดียวก็ตายแล้วนะ
Expelliarmus. Bewitched snowball.
Expelliarmus.
เรียบร้อยครับ วัดกันที่ skill shot นะ เออ เราก็ไม่ได้เล่นดีมากหรอก ผมก็เล่นแบบ พอเห็นได้เปรียบผมก็ไม่ได้เดินหลบ skill ไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ก็นั่นแหละครับ เขารีบใช้นะ เพราะฉะนั้นพอใช้ไม่โดนเนี่ย เราก็เลยเลือดเยอะกว่าเขาแบบเป็นพันเลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูกันอีกเกมแล้วกันครับ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งสิบนาทีเนาะ น้อยก็เอาสักสิบห้าแล้วกัน วิเดี๋ยวก่อน ห้าสิบเจ็ด win streak อันนี้คืออะไรอ่ะ เราน่าจะได้เจอสายเติม เอ่อ ปิดคลิปหรือเปล่าเนี่ย ห้าสิบเจ็ด win streak ก็น่าจะ น่าจะมีแค่สายเติมครับ แบบเติมมาแบบอัดแน่นมาแล้วก็มาเล่นทีเดียวอะไรเงี้ยนะ
Oppugno.
สุดจัดครับ
No. Expelliarmus.
อืม
Bewitched Snowballs.
แล้วเขาไม่เดินไปไหนเลยเหรอ โอเคครับ
Incendio.
ป้อมเราได้เหยียบสองรอบ คุ้มแล้วนะ อันนี้คุ้มมากแล้วครับ
Expulso.
Just another exam.
Inflatus.
โอเค
Oppugno.
จริงๆอยากเคลียร์เฮอร์ไมโอนี่นะ แต่ว่าเฮอร์ไมโอนี่เขาอยู่ด้านหลังอะเคลียร์ไม่ได้ครับ
Obscurus. Side along apparition. Expelliarmus.
เดี๋ยวเรารอเคลียร์เฮอร์ไมโอนี่ก่อนนะ
Thunderstorm.
Thunderstorm!
Nebulous. Expulso.
โอเคครับ
Oh, this isn't what the book said.
Expulso. Nebulous.
I'm always fast. All right, everyone. We're in this together now.
Oppugno.
ผมปล่อยไปก่อนเฉยๆ แต่ว่าเรารอได้นะ
Inflatus. Side along apparition. Bewitched snowball.
เฮ้ย ผมไม่
Oppugno. Expelliarmus.
All right, everyone.
ผมคิดว่าโดนรอยอยู่เขาจะไอ้นี่ไม่ได้นะ
We're in this together now.
เป็นไรครับ
Thunderstorm. Expulso. Three-headed dog.
That's it for me. Good luck.
เดินถอยมาหน่อยดีกว่านะ เดี๋ยวเราใช้พีวิ สโนบอลครับ
Hide behind wizard's chess.
Bewitched snowballs.
โอเค เขาหลบนะ
Orb of water.
เราจะยืนเฉยๆเหรอ เออ ผมก็
Oppugno.
ผมรอเขาเดินนะเมื่อกี้ไม่ใช่ว่าไม่ใช้นะ คือรอเขาเดินครับ เพราะปกติเวลาคนใช้เนี่ยเขาจะชอบเดินก่อนนะ
Nebula.
เห็นเขาไม่เดินสิผมก็งงครับ
Slide along the witch snowballs.
โอ้ย หลบได้พอดีนะ
Obscura. Inflate. This is how one properly holds a wand here.
จบแล้วครับ ชนะได้พอดีนะ การ์ดเราค่าร่ายต่ำครับ พอเขาเป็นการ์ดค่าร่ายสูงๆเนี่ย คือต่อให้การ์ดเขาจะเก่งแต่ว่าเขาจะใช้การ์ดได้ช้ากว่าเรานะ เมื่อกี้เราก็เกือบตายครับ เจอคนใช้ไอ้นี่อีกแล้วอ่ะ ไอ้วาร์ปไปวาร์ปมานะ เออ หลังๆนี่เห็นคนใช้เยอะเหมือนกันครับ จริงๆผมมองว่ามันค่อนข้างเปลืองมานานะ แต่แค่แบบถ้าใช้ได้จังหวะที่ดีเนี่ย หรือแบบอีกฝ่ายไม่ทันระวังก็จะเห็นผลครับ เพราะว่ามันหลบได้เนาะ เออ แต่จริงๆไอตอนที่ผมปา Infestus ไปเนี่ย มันน่าจะโดน stun แล้วหยุดไปเนาะ เหมือนการ์ดใบอื่นๆครับ การ์ดใบอื่นๆขัดด้วย Infestus ได้นะ การ์ดนี้คือดันหลบไปได้เฉยเลย ก็ไปไปปิดคลิปกันนอกปราสาทครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สี่ เกมที่ผมเล่นให้ดูนะ ก็มีเกมแรกที่เราแพ้ไปครับ อ่า เพราะว่าเราเนี่ย timing ตรงกับเขานะ พอใช้การ์ดปุ๊บเขาใช้การ์ดสวน อาจจะว่าเขาเคาน์เตอร์ก็ได้ครับ แต่ว่าบางจังหวะเนี่ยผมว่าเขาไม่ได้คิดจะเคาน์เตอร์นะ เพียงแค่ว่าเขาใช้การ์ดพอดีกับเราครับ แต่ว่าการ์ดเราเนี่ยมันเป็นการ์ด เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นการ์ดที่ต้องเล็ง แต่ว่าการ์ดเขามันเป็นการปล่อย summon มันเป็นการ์ดที่เล็งเป็นวงอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้การ์ดเขาเนี่ยโดนเรา แต่ว่าการ์ดเราเนี่ยมันไม่โดนเขาอะไรเงี้ยนะ เออ ก็เลยกลายเป็นว่าเสียการ์ดฟรีไปครับ ส่วนอีกสามเกมที่เหลือก็ชนะมาได้อย่างต่อเนื่องนะ แต่ว่าก็ค่อนข้างจะฉิวเฉียดใช่ไหม อย่างที่ผมบอกครับว่าเวลาเจอเนี่ย เออ summon อะไรเงี้ย มันก็จะมีมอนมาขวางการ์ดเราได้ครับ เราก็อาจจะเล่นยากหน่อย หรือเวลาเจอการ์ด spell deck deck spell ที่แบบ เออเฮอร์ไมโอนี่อะไรเงี้ย การ์ดที่เขาร่าย cost มันใหญ่กว่าเรา มันก็จะทำได้ damage ได้แรงกว่าอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มี เออเขาเรียกอะไรอ่ะ มีประสิทธิภาพที่มากกว่าครับ อ่า แต่ว่าการ์ดเราก็อาจจะเป็นการ์ดเล็กๆน้อยๆ ค่อยๆตอด ค่อยๆตอดนะ ความเก่งก็แตกต่างกันครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ deck meta เนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วย สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลยนะครับ แนะนำผมได้นะ deck ไหนเก่ง deck ไหนดี อยากให้เห็นเล่น deck อะไร อยากเห็นผมเล่นการ์ดใบไหนก็บอกกันได้ครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ